อาหมีแพนด้าหมีแพนด้า ไอ้ลูกหมีแพนด้า อาลูกหมีแพนด้า ไหน ไปดูสิ ลูกกอกดุอะไรหย่องกอดล่ะลูกกอกไปดุอะไรหย่องกอดล่ะลูก อ๋อหย่องกอดจะเข้าไปด้วยหนูไม่ให้เข้าไป เข้าไปไม่ได้หย่องกอดมันเต็มไปแล้ว มีก็ขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ <laughs> อะหย่องกอดหย่องกอด ตัวเล็กจัด ต้องชื่อหยองกอด อันนั้นลูกกอก เริ่มโตแล้วตอนเล็กๆมันเป็นลูกกอกเลย แม่กินน้ำอ่ะแม่เทไว้ เทไว้แล้วอ่ะ กินน้ำแม่แม่เทไว้แล้ว สวัสดีเพื่อนๆ แพนด้าบอกว่าสวัสดีครับ